หยอกเมฆนะครับ ว่ายอดเขาเทวดาที่สูงที่สุดของภาคกลางเนี่ยนะครับ ออยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วมีความงดงามแค่ไหนนะครับผม
ค่ะทีนี้ว่าจุดเด่นของอุทยานแห่งชาติพุเตยณขณะนี้ค่ะนอกจากที่เราจะได้มาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์มาชมความสวยงามธรรมชาติแล้วตอนนี้ถ้ำที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์โดดเด่นของที่อุทยานแห่งชาติแห่งนี้เลย
ครับถ้ำตะเพินเงินตะเพินทองตะเพินเพชรเนี่ยนะครับก็มีความบริสุทธิ์นะฮะแต่ละถ้ำเนี่ยยังเป็นถ้ำเป็นอยู่แล้วก็มีหินงอกหินย้อยที่สวยงามนะครับเราสามารถที่จะจินตนาการไปตามธรรมชาติได้นะครับเราก็จะเห็นหินงอกหินย้อยที่เป็นรูปต่างๆนะครับตามจินตนาการของแต่ละคนแต่สิ่งที่เห็นแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับที่ทางรายการอยากจะอยากนำเสนอและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็อยากจะนำเสนอว่า จังหวัดสุพรรณบุรีมีธรรมชาติที่งดงามและอุดมสมบูรณ์ครับผม
ค่ะดังนั้นในช่วงของฤดูหนาวปลายปีนี้ทางททท.ก็อยากจะส่งเสริมให้ท่านผู้ชมเดินทางมาท่องเที่ยวกันที่นี่ซึ่งเดินทางไม่ไกลเลย
ครับเทศกาล ต้อนรับลมหนาวของเราก็คือปลายฝนต้นหนาวนะครับของทุกปีอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติพุเตยมาพิชิตยอดเขาเทวดามาพิสูจน์ความสวยงามของถ้ำมาโรยตัวน้ำตกนะครับแล้วมาสัมผัสวิถีชีวิตของ ชาวกะเหรี่ยงนะครับที่ยังคงความ เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมอยู่ให้เห็นนะครับฉะนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองอยากภูมิใจเสนอเทศกาลต้อนรับลมหนาวปลายฝนต้นหนาวของทุกปีให้มาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติพุเตยจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปท่องเที่ยวกันต่อนะคะในสโลแกนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนพวกเราหัวใจ
เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนทำ
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่
ท่านผู้ชมตรงนี้วิวสวยมากเลยนะคะมองไปจะเห็นทุ่งหญ้านะคะเป็นสีทองทีเดียวค่ะสวยงามมากค่ะ
อาชีพป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรไถนาเป็นพราน หน้าแล้งเราพากันเผาถ่านหาฟืนกลับบ้านเป็นทุน เงินทองหามาได้อดออมเอาไว้พออุ่น เจ็บไข้ได้เกื้อหนุนเจือจุนการุณผูกพัน กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่
เที่ยวหัวใจใหม่เนี่ยคืออะไรครับ
คือเที่ยวแบบมีสำนึกในคุณค่าของสิ่งแวดล้อม การส่งเสียงอึกทึกเป็นการรบกวนชีวิตสัตว์ป่า โป่งดินแร่ธาตุสารอาหารชั้นดีของสัตว์ป่า แต่นี่ไม่ดีไฟไหม้ป่าได้ สำนึกเป็นเรื่อง ห้าสิบ ห้าสิบ ระหว่างทำหรือไม่ทำที่สำคัญมันเป็นแว็บสั้นๆต้องตะคุบให้ทัน
เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน เที่ยวหัวใจใหม่เนี่ยคืออะไรครับ
คือหัวใจที่นักท่องเที่ยวกับชุมชน เราต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันค่ะ ทั้งนักท่องเที่ยวและชาวบ้านปฏิบัติตามกฎระเบียบเป๊ะ ช่วยกันทำงานค่ะอู้ไทยฟาร์ม เอะแล้วกระแสไฟฟ้าที่นี่ได้มาจากไหนนะ ที่นี่พวกเราทุกคนและน้ำตกเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ
เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน เที่ยวหัวใจใหม่เนี่ยคืออะไรครับ
คือการเที่ยวด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม อย่างการตักบาตรข้าวเหนียวที่เชียงคานเนี่ยประเพณีดั้งเดิมเขาใส่กันแต่ข้าวเหนียว แล้วนำอาหารไปถวายที่วัดเรียกกันว่าจังหันแต่นักท่องเที่ยวใส่หมดข้าวหวานกลัวญาติโยมได้ไม่ครบ เวลาใส่บาตรต้องถอดรองเท้าเพราะพระเดินเท้าเปล่าหากเราไม่ถอดถือว่าเราไปอยู่สูงกว่าพระ คนรุ่นเก่าทำได้อย่างเดียวคือฝากความหวังไว้กับคนรุ่นใหม่
เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน
กลางดงพงป่าเขาลำ
ท่านผู้ชมคะนี่คือสภาพของหมู่บ้านกะเหรี่ยงค่ะตะเพินขี้ซึ่งอยู่ภายในบริเวณของอุทยานแห่งชาติพุเตยตอนนี้นะคะบ้านหลังนี้ที่หนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็เป็นบ้านของคุณยายค่ะซึ่งเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะแต่ว่าน่ารักมากเลยค่ะแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นพื้นบ้านแล้วก็มีที่นอนแล้วก็เป็นห้องครัวนะคะอยู่ภายในบ้านเลยสวัสดีค่ะ
ไว้เลยครับแบบแบบว่าคำพูดไม่มี
อ๋อ อ๋อ
แบบนี้ครับ ครับ
อ๋อ แล้วอย่างคำว่ากินข้าวอะค่ะอย่างเงี้ย
กินข้าวเอามี เอามี
อ๋อมีอ๋ออย่างคำภาษาคำว่ากินข้าวอย่างนี้นะคะก็คือใช้คำว่าอ๋อมี
ครับ ครับ
อ๋อ
เอามี
ภาษาเขาจะใช้ลักษณะที่คล้ายๆกับกับเราไหมคะหรือว่าแตกต่างกันเป็นบางคำ
บางคำครับ
เป็นบางคำอืม
ครับมันก็คล้ายๆกันบางบางบางคำก็มันฟังแบบคล้ายๆกัน
อืม
แต่ละอย่างก็บางอย่างก็คล้ายๆกัน
อ๋อแล้วเวลาเขาฟังภาษาเรารู้เรื่องไหมคะ
รู้ก็ฟังออกครับ
ฟังออกแต่ว่าถ้าเป็นพูดพูดคุยอย่างนี้ก็คือไม่ได้
คือไม่ได้ครับเขา
อ๋อ
บางคนก็ฟังออกแต่พูดไม่เป็นเงี้ย
อ๋อ <laughs>
เนาะ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะพี่เขาจะเป็นล่ามที่จะพูดคุยกับชาวกะเหรี่ยง
เอาที่มา
ครับ
นะคะบนตะเพินขี้แห่งนี้นะคะเดี๋ยวถาม พี่การสวัสดีค่ะ
ครับครับ
พี่คะอย่างในหมู่บ้านเนี้ยคุณยายซึ่งมีอายุ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าในหมู่บ้านนี่มีอายุที่มากสุดเท่าไหร่
ทอผ้าตรงไหน
เจ็ดสิบหกครับ
เจ็ดสิบหกอ๋อค่ะ
ครับ มันมีมีเมื่อก่อนมันเคยมีที่ว่าเป็นเจ้าวัดอยู่ อายุ เท่าไหร่นะพระหรือ หรือยาพี่เขาดูตรงนี้ ร้อยครับอายุร้อย
อ๋อรู้โอ้โหร้อยหนึ่งแต่ตอนนี้ท่าน
ครับ จะเสียไปแล้ว
อ๋อค่ะ
เสียเมื่อ
ลักษณะของการสร้างบ้านในหมู่บ้านกะเหรี่ยงของที่นี่เนี่ยเป็นลักษณะ รูปทรงของบ้านแบบไหนคะพี่ที่เขาเรียกกัน
ครับ บ้านก็เลี่ยงนะฮะ ก็
จะใช้ไม้อะไรทำบ้าง
ส่วนมากก็ไม้ไผ่ครับ
อืม
ไม้ไผ่ก็
ค่ะ
เป็นเป็นใช้แฝกมุงหลังคา
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วเรื่องของอาหารการกินล่ะคะเขาหากันในในในป่าหรือว่ายังไงบ้าง
อ่าฮะเดี๋ยวขึ้นไปไล่
มีเก็บผักมั่งบางทีก็
เก็บผัก
มันมีส่วนมากก็ เก็บผักเก็บหญ้ากินกัน
อืม
ช้อนปลากันตามห้วยครับ
มียา
อืมอืมค่ะอย่างนี้ลักษณะ เวลาเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลมากจากตรงนี้ไปข้างล่างเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยล่ะคะ จะทำยังไงกัน
ใครได้ป่วยก็ ลำบากครับ
อืม
เมื่อก่อนนี้ลำบากเดี๋ยวนี้รถพอวิ่งได้
ปลาแห้ง
อืม
ก็ดีขึ้นเยอะฮะ
อืม
เมื่อก่อนนี้ลำบาก
เดินทางจากนี่ไปข้างล่างใช้เวลานานเท่าไหร่
มันสามชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงนะคะอันนี้ใช้เดินเท้าลงไปอ๋อค่ะ
ครับ ครับ ครับเพราะมันได้เดินตามทางเนี่ยเมื่อก่อนเดิน